สวัสดีแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและก็ท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีแนวทางและข้อมูลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับผมแนวทางและข้อมูลมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมครับตั้งใจจะคัดสรรนะครับหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดนะครับมาให้คอหวยรัฐบาลนะครับของเราได้เลือกชมกันนะครับผมการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมครับวันนี้ก็มีแนวทางนะครับเลขเด็ดของอาจารย์ช้างนะครับผมแล้วก็เลขเด็ด คนชี้โชคนะครับผมแล้วก็แนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดนกตาทิพย์นะครับผมตามมาด้วยนะครับแนวทางและก็ข้อมูลของเลขแปดทิศนะครับผม ครับ สำหรับเลขเด็ดอาจารย์ช้างนะครับผมงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับผมวันประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม ก็เข้านะครับเก้าสองสองเก้าเต็มๆนะครับผม นะครับ สองเก้า นะครับล่างเต็มๆนะครับผมครับงวดนี้เราก็มาตามดูกันว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมครับก่อนจะไปติดตามนะครับก็ขอแนะนำนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับผมก็มาชมแนวทางและข้อมูลของนะครับเลขเด็ดของอาจารย์ช้างนะครับผมครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับมีเลขเด่นให้นะครับผม เลขเด่น นะครับเด่นงวดนี้ให้หกนะครับผม นะครับผมให้หกนะครับผมแล้วแล้วก็ลองนะครับมีลอง มีลองนะครับลองแปด กับสามนะครับผม ครับเลขสามตัวที่ให้ไว้นะครับผมก็มีหก สี่ เจ็ดนะครับผม ตามมาด้วย หก ห้า เก้านะครับผมตามมาด้วยแปด หนึ่ง สามนะครับผมตามมาด้วยแปด หนึ่ง เจ็ดนะครับผมตามมาด้วยแปด เก้า สามนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยหก หก แปด สามนะครับผมตามมาด้วยหก สาม สี่นะครับผม ตามมาด้วย สาม ห้า เจ็ดนะครับผมตามมาด้วย สาม เจ็ด แปดนะครับผมตามมาด้วยสาม หก เก้านะครับผมนี่ก็คือชุดสามตัวนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบชุดสามตัวนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผมครับคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับผมครับ ชุดสองตัวก็มีแนวทางนะครับผม หกหนึ่งนะครับผมหนึ่งหก นะครับ และตามมาด้วยหกสาม สามหกนะครับผมตามมาด้วยหกสี่ สี่หกนะครับผมตามมาด้วยหกเก้า เก้าหก นะครับผมแล้วก็มีแปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับผมแปดสาม สามแปดนะครับผมและตามมาด้วยแปดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับผมตามมาด้วยแปดเก้า เก้าแปดนะครับผมและตามมาด้วย สาม ศูนย์ศูนย์สามนะครับผม ตามมาด้วยสามหนึ่ง หนึ่งสามนะครับตามมาด้วยสามหก หกสามนะครับผมตามมาด้วยสามเจ็ด นะครับเจ็ดสามนะครับผมครับนี่ก็คือชุดสองตัวนะครับแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดอาจารย์ช้างครับผมครับแล้วพิจารณาดู นะครับว่าชนกับสำนักอื่นไหมครับผมครับก็จะมีนะครับผมเลขสองตัวนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหกนะครับผม แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสามสามแปดนะครับ ก็คล้ายๆกับเจาะใจลุงหวังเลยนะครับผมครับตั้งแต่หกหนึ่งถึงสามแปดนะครับผมครับแล้วก็มีเลขนะครับแปดเก้าเก้าแปดนี้ชนกับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมครับผมสำหรับสามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสามนะครับผมก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลและก็เลขแม่นล่างนะครับผมครับสำหรับสามเจ็ดเจ็ดสามนี้นะครับก็ชนกับเลขแม่นชัวร์นะครับผมครับก็คือแนวทางนะครับเลขเด็ดของอาจารย์ช้างนะครับผมครับก็ถ้าชอบนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ตามได้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับก่อนก่อนจะไปติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งติ้งๆนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับผมถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับมาตามต่อที่เลขนะครับเด็ดคนชี้โชคนะครับผมครับวันนี้งวดนี้ก็ให้เด่นที่ ให้เด่นนะครับเด่นที่เลขหกนะครับผม กับเลขเก้า นะครับผม หกกับเก้านะครับผมเลขสามตัวนะครับที่ให้ไว้นะครับหนึ่ง เจ็ด หก กับ เก้า หก ศูนย์นะครับผมเลขสามตัวนะครับผมครับชุดสองตัวนะครับมี ศูนย์ หก หก ศูนย์ แล้วก็สี่ หก หกสี่นะครับแล้วก็เจ็ดหก หกเจ็ดนะครับผมแล้วก็สองสามสามสองนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วย เก้าสาม สามเก้า แล้วก็ สองแปดแปดสองนะครับผมตามมาด้วยเก้าแปด แปดเก้านะครับผมครับนี่ก็คือ แนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดคนชี้โชคนะครับผมครับผมก็พิจารณาดูแล้วนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็มีศูนย์หกหกศูนย์นี่ชนกับของน้าอ้วนนะครับผม สี่หกหกสี่งวดนี้ชนหลายสำนักนะครับผมก็น่าพิจารณานะครับผมชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับชนกับจอดใจลุงลุงหวังนะครับผมแล้วก็ม้าสีหมอกแล้วก็ของอาจารย์กบนะครับผมก็ชนหลายสำนักสำหรับหกสี่สี่หกนะครับผมก็น่าพิจารณานะครับผมครับ ต่อมาก็เจ็ดหกหกเจ็ดนี้ชนกับเณรน้อยนะครับผมสองสามสามสองนี่ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผม สำหรับเก้าสามสามเก้านี้ก็ชนกับขวัญใจ รวยไวนะครับผม สองแปดแปดสองนี่ก็เป็นเลขมงคลนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับผม เก้าแปดแปดเก้านี้ก็ชนกับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางและก็ข้อมูลของเลขเด็ดคนชี้โชคนะครับผมถ้าพิจารณาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะครับผมถ้าเกิดยังไม่สนใจก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ครับมาตามต่อแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดนกตาทิพย์นะครับผลการก็ใช้ได้นะครับผมครับงวดนี้ให้มาแบบเน้นๆเลยนะครับให้เด่นที่หกนะครับผม ให้เด่นหกนะครับผม ครับเลขสามตัวนะครับก็ก็มี หก หนึ่ง หกนะครับผมครับตามมาด้วยหก สาม ศูนย์นะครับผมครับก็ให้สองตัวเน้นๆนะครับ ก็มีนะครับ หก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับตามมาด้วยหก สาม สาม หกครับผม และตามมาด้วย หก ศูนย์ ศูนย์ หกนะครับ และตามมาด้วย หกสิบหกนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดนกตาทิพย์นะครับก็ให้เน้นๆมานะครับสามตัวกับสองตัวนะครับผมก็ดูแล้วก็ชนกับสำนักอื่นก็มีนะครับหกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหกนี่ก็ชนกับของเจาะใจลุงหวังนะครับผมแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนี่ก็ชนกับของนักอ้วนนะครับผมก็แนะนำมาให้ท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับมาตามต่อที่เลขแปดทิศนะครับผมครับแนวทางก็มีเด่นนะครับผม ก็มีเด่นให้ห้ากับหกนะครับผมห้ากับหกนะครับผม ก็มีเลขสามตัวที่ให้ไว้นะครับ ห้าศูนย์หก กับห้าหนึ่งหกนะครับผมครับสำหรับท่านใดที่ชอบเลขชุดสามตัวนะครับผมก็เน้นๆนะครับผมครับแนวทางชุดสองตัวก็มีนะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้ากลับด้วยนะครับแล้วก็ห้าสามนะครับผมตามมาด้วยห้าสี่ นะครับตามมาด้วยห้าหกนะครับตามมาด้วยห้าเจ็ด นะครับผม และตามมาด้วยห้าแปด นะครับผม ตามมาด้วยห้าเก้า นะครับ ตามมาด้วยหกศูนย์นะครับตามมาด้วยหกหนึ่ง ตามมาด้วยหกสอง นะครับตามมาด้วยหกสามครับผมครับ นี่ก็คือชุดแนวทางและข้อมูลของเลขแปดทิศนะครับผมครับพิจารณาดูแล้วนะครับผมครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับห้าศูนย์นี้ก็ชนกับเลขพิเศษนะครับผมครับห้าสาม ห้าสี่ครับก็ชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับสำหรับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์นะครับผมชนกับของน้าอ้วนนะครับผมแล้วก็หกหนึ่ง หกหนึ่งนี่ชนเจาะใจลุงหวังนะครับผมแล้วก็หกสองนี่ชนกับของเณรน้อยนะครับผมแล้วก็มีหกสามนะครับหกสามนี่ชนกับของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขแปดทิศนะครับผม ครับผมสำหรับสี่สำนักก็นำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมครับดูทั้งสี่สำนักนี้นะครับผมเลขที่ชนกันนะครับผมครับก็เห็นเด่นๆก็มีนะครับหกสี่นะครับเป็นเลขเด่นงวดนี้นะครับหกสี่สี่หกนะครับผมของอาจารย์ช้างนะครับชนกับของคน ชี้โชคนะครับผมหกสี่สี่หกนะครับผม ครับเลขที่ชนกันนะครับผมและก็มีเลขนะครับ หกสามสามหกนะครับผม หกสามสามหกนะครับ นะครับของอาจารย์ช้างนะครับชนกับของนกตาทิพย์นะครับผม ครับนี่คือเลขชนกันนะครับก็นำมาให้ทุกท่านนะครับพิจารณาดูนะครับผมครับถ้าสนใจก็หยิบจับเอาไปลงทุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือลอตเตอรี่นะครับผมก็รีบเก็บไว้เลยนะครับผมนี่ของอาจารย์ช้างก็เป็นครับทั้งสี่สำนักนี้ก็สถิติเข้า มากกว่าหลุดนะครับผมก็นำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมครับ สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำเตือนนะครับผมว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้องคอหวยรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลและแนวทางนะครับหวยรัฐบาลงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆทุสู่ทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ